สวัสดีค่ะทุกคน Morning นะคะ อ่ะโอเค ตื่นเช้ามานะคะ ทุกคนอย่าลืมขอบคุณนะคะ เป็นการโปรแกรมจิตตัวเองนะคะ ให้เราค้าขายดีสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ อ่ะเราโปรแกรมไปเลยว่าวันนี้เราโคตรโชคดีมากๆเลยนะคะ รับรองวันนี้สินค้าของเราได้ออกไปสร้างคุณค่ากับผู้คนนะคะ นอกจากเราโปรแกรมสิ่งที่เราต้องการอยากจะได้นะคะ ในการขายของเราโปรแกรมในหน้าที่การงานก็ได้นะคะอ่าว่าวันนี้เราโคตรโชคดีเลยติดต่อเรื่องงานเรื่องการอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ อ่า ผู้บริหารนะคะ ประทับใจในตัวเราเราหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆหรือเราจะขอบคุณร่างกายเรานะคะ อันที่จริงแล้วนะคะ เราจะต้องขอบคุณร่างกายของเราก่อนนะคะ เพื่อให้พลังตัวเองก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปให้พลังภายนอกนะคะ ให้พลังใจตัวเองก่อนนะคะ ขอบคุณร่างกายของฉันนะ ที่เธอได้อยู่กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณคิ้วหมื่นล้านของฉันนะ ขอบคุณปากวาจาประกาศสิทธิ์ของฉันนะ ไม่ว่าเธอจะพูดเรื่องราวดีๆอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณมือแห่งพรสวรรค์ของฉันนะ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ อ่านะคะ เราก็พูดไปนะคะ อ่า อันนี้เป็นการขอบคุณนะคะ ก่อนที่จะเปิดร้านนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดร้านกันด้วยนะคะ อ่า สำหรับใครที่อ่าวันนี้เราจะมาให้ประโยชน์ แล้วเราก็อย่าลืมมาให้คุณค่ากับผู้คนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของสำหรับใครที่มีปัญหาด้านผมร่วงนะคะ สาเหตุของการที่ผมร่วงเนี่ยนะคะ นอกจากความเครียดนะคะ ที่ครูปุ้ยแบ่งปันไปแล้วบนหน้าเพจนะคะ นอกจากความเครียดแล้วยังมีอีกนะคะ สาเหตุหนึ่งนะคะ นั่นคือการทานยานะคะ การทานยา อ่า สำหรับคีโมรักษาตัวอะไรพวกนี้นะคะ หรือ ยาแก้แพ้นานๆนะคะ บ่อยๆ ทีๆนะคะ ผมเราก็ร่วงได้นะคะ ผมร่วงได้นอกจากการที่เราไม่ไม่ดูแลภายนอกแล้วนะคะ ภายในเราก็ต้องดูแลด้วยนะคะ ด้วยการรับประทานอาหารนะคะ ที่เป็นประโยชน์นะคะ ที่เป็นประโยชน์ โอเคไหมนะคะ แล้วก็ อ่าสำหรับการทานยานะคะ ก็ อ่าเราจำเป็นต้องทานบางคนบอกว่าไม่ทานไม่ได้เลยนะคะ มันจำเป็นต้องทานเพราะเราต้องดูแลตัวเองทานได้แต่ว่านะคะ ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะหยุดทานได้ เราก็ใช้วิธีการใช้แชมพูอะไรก็ได้นะคะ แชมพูสมุนไพรอย่างเช่น โฟร์ วาย แอล ของเรานะคะ อ่ะ นี่นะคะ เป็นแชมพูช่วยลดร่วงชะลอหงอกเร่งการเกิดผมใหม่สำหรับใครที่ทานยาให้คีโมคีโมนะคะ ก็สามารถกระตุ้นการเกิดผมใหม่ได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็นำสินค้านะคะ มาส่งต่อนะคะให้กับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ว่าเอ้ยมันมีแชมพูที่ช่วยลดร่วงนะ เป็นแชมพูสมุนไพรแท้ๆเลยนะคะ ที่เกิดจากการต้มนะคะ เอาสมุนไพรสดๆเนี่ยแหละมาต้มนะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาด้านผมร่วงนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ